นะครับตอนนี้นะฮะก็มาถึงเวลา ที่เป็นอันสมควรแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับรถ Mercedes-Benz S สามร้อย นะครับแต่ว่าไม่ใช่ปีใหม่ล่าสุดนะตัวนี้น่าจะเป็นปี สองพันหนึ่งนะหรือ สองพันสอง ผมจำไม่ได้เนาะแต่บอกไว้เลยว่า สีแข็งมากๆนะครับเป็นรถที่ใช้เวลาในการขัดที่ค่อนข้างเยอะนะฮะมีริ้วรอยนะครับทั้งลึกทั้งบางนะครับไอ้ลึกเนี่ยเราก็ทำได้ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับแต่ไอ้ตรงรอยบางๆเนี่ยจะบอกว่าไม่ธรรมดานะครับบางจุดนี่ไม่ออกเลยนะอันนี้อยากให้ดูความจริงเลยนะครับสำหรับรถเก่าๆสังเกตนะ ไม่มีผิวเปลือกส้มอยู่ให้เห็นแล้วนะครับแต่สีมีความหนา ขัดยังไงก็ไม่ถึงชั้นสีหรอกแต่หินหลังๆสังเกตนะรอยจุดหินก็ยังมีให้เราเห็นบ้างนะครับ เห็นไหมมีรอยจุดหินมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะซึ่งในตรงนี้มันมันไม่ใช่งานเราแล้วแต่ว่าเป็นงานที่อาจจะต้องไปแก้สีแต่ถ้าจุดแค่นี้ไม่ควรไปทำสีหรอก แต่ก็ เรามาขัด และก็ทำให้มันดูใหม่ขึ้นได้จากตอนที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประตูแก้มนะครับ ผมก็จะ ทุกคนจะเห็นหมดนะว่ามันเป็นสวิล ไปหมดเลยนะครับตอนนี้เห็นเป็นแสงกระจายอันนี้ไม่ใช่นั่นนะ เช่นน้ำยาอาจจะไม่หมดเล็กน้อยนะครับที่ฝากระโปรงนะครับหลายๆคนเห็นแล้วนะครับว่าขัดกับไม่ขัดแตกต่างกันแต่ตอนนี้ชิ้นเนี้ยเคลือบไปแล้ว มีความดำขึ้นสวยขึ้นเห็นได้ชัดเลยรอยขี้นกที่อยู่บริเวณนู้น ก็จางออกไปได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รอยลึกๆจะมีเหลือหลงเหลืออยู่บ้างนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าถ้าเราขัดลงมากกว่านี้ก็อาจจะถึงชั้นรองพื้นหรือสีพื้นได้ เราพามาดูรอบคันก่อนและเราจะฉาบแล้วก็ coating ให้ดูกันอีกหนึ่งครั้งจะบอกว่าคันนี้นะครับทำงานได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย สองเปอร์เซ็นต์ นี่เหลือไว้สำหรับรอยลึกๆนะครับซึ่งรอยลึกเหล่านี้นะครับ ขัดได้แค่ระยะหนึ่งนะครับบางรอยเอาออกได้บางรอยไม่สามารถเอาออกได้แล้วเพราะถ้าเอาออกนี่ก็คือจะถึงชั้นรูไซส์มันก็จะทำให้งานเราใหญ่ขึ้นนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราเคลือบวันนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันด้วยว่ามีรอยตรงไหนเพิ่มเติมมาอันนั้นเดี๋ยวเราซ้ำกันอีกที ฝาท้ายที่หลายๆคนเห็นนะครับว่ามีรอยก่อนหน้านี้เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้เกลี้ยงแล้วสวยงามมากจากเครื่องมือที่เราใช้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่าขัดแค่นี้นะฮะก็คงใช้แค่เครื่องมือเดียวสองฟองน้ำอะไรอย่างนี้นะครับนี่วันนี้เราพามาดูเลยไม่ปิดปิดไม่ปิดบัง นะครับว่าเครื่องมือที่เราใช้มีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาลูเปสน้ำยาดีเคเครื่องมือขัด เห็นไหมจะมีตัวนี้นะครับมากิต้าตัวนี้เอาไว้ขัดหยาบเลยนะ เป็นงานอู่สีเลยซึ่งถ้าไม่ใช้ตัวนี้ขัดไม่ลงแล้วก็มาเก็บรายละเอียดกับ ดี เอ ซึ่งเป็นขนแกะแล้วก็มา ยู เอส เอส แล้วค่อยมา Finale เท่ากับการขัดขั้นตอนเนี่ยไม่ใช่สี่ขั้นตอนนะจะมีกระดาษทรายหนึ่งขั้นตอนที่เป็นแฝงไว้อีกเท่ากับ ห้าหก ขั้นตอน กับน้ำยา สี่ ห้า หก ตัว นะครับทุก ทุกเครื่องมือทุกความรู้ใส่เข้าไปกับรถคันนี้หมดเลยนะครับอ่ะ มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญในหนึ่งขั้นตอนคือการเคลือบ สำหรับน้ำยาเคลือบแก้ววันนี้นะครับคันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะฮะก็จะใช้น้ำยาเคลือบแก้วเบอร์แรกคือ เอ็น วัน Coating Nano Ceramic ตัวนี้นะครับจะทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นซึ่งจะบอกว่า มันแข็งแรงมากอยู่แล้วนะฮะสำหรับสีที่มีอายุอย่างนี้นะครับอัตราการซึมหรือว่าการ แทรกตัวของน้ำยาเนี่ยจะมีค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราจะต้องปล่อย แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเช็ดออกซึ่งจะทำให้น้ำยาของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพกับสีตัวนี้มากขึ้นแต่ก็ซึมนะถึงแม้จะเป็นสีเก่า รถที่มีความแข็งน้ำยาตัวนี้ก็มีโมเลกุลที่เล็กกว่าสีที่ทำให้น้ำยาเนี่ยสามารถซึมเข้าไปในสีได้ทำให้สีตัวนี้มีความแข็งการขัดครั้งต่อไปเชื่อว่ายากกว่านี้อีกนะฮะบอกไว้เลยนะครับแต่สังเกตนะครับหลังจากที่เราเคลือบแล้วจะมีความมัน เงามากขึ้นนะครับ น้ำยาตัวนี้บอกเลยว่ามีประสิทธิภาพสูงมากนะครับแต่ถ้าเราขัดไม่จบนะครับน้ำยาตัวนี้ก็จะทำให้เห็นถึงริ้วรายที่เราขัดไม่หมดด้วยซึ่งจะบอกว่าวันนี้เรา coating ไปครั้งแรกคันนี้อาจจะได้ coat อีกรอบหนึ่งถ้ามีรอยตรงไหนที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าเด้งขึ้นมา ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคันนี้เขาให้เวลาเต็มที่อย่างที่ผมบอกนะครับ สำหรับรถที่มีอายุนะครับผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยอาจจะกำหนดเวลาได้ไม่ชัดเจน ก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่มาด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูน้ำยากันอ่ะเดี๋ยวเราเช็ดดูเลยครับว่านี่สังเกตว่ามันจะมีลุ้งๆขึ้นเล็กน้อยนะครับคือตรงเนี้ยน้ำยาเกินแล้วเราสามารถเช็ดทิ้งได้เลย นะครับ นี่เราพามาดู ในส่วนของตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับ น้ำยา ในวันนี้นะฮะที่ผมให้ดูนะครับก็จะเป็นเช่นเดิมหลายๆคนยังไม่เคยเห็นนะ ว่าน้ำยาของเราเวลามัน แข็งแล้วนะมันเป็นยังไง นะนี่เดี๋ยวพามาดูขอบขวดนิดนึงนี่นะครับสังเกตนะครับที่ปากขวดนะครับมันจะเป็นผลึกแก้วนะเห็นไหมฮะ ออกมาเป็นเกล็ดเล็กๆเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมทุกคนจะเห็นนะโอเคนะก็บอกเลยว่าหลังดีที่มันแข็งแล้วเนี่ยมันก็จะอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ นะครับมีความแข็งเป็นผลึกนะครับ เต็มมือหมดเลยนะครับนะทุกขวดสามารถเป็นผลึกได้หมดเลยนะพาดูนะเห็นไหม เห็นไหมครับมันเป็นผลึกแก้วแข็งอยู่ที่ปากขวดนะครับเพราะว่าน้ำยาเรามีความแข็งอยู่จริงน้ำยาตัวนี้ก็คือ เอ็น วัน nano coating เนี่ยแหละครับที่ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ฉาบไปที่อยู่บนรถนะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นขวดที่ใช้แล้วนะครับเนี่ยเป็นผลึกแก้วไม่ได้แก้วแตกนะเป็นผลึกแก้วอยู่ แกะให้ดูเห็นไหมที่เด้งออกไปแล้วบางทีผมโดนไอ้ตัวนี้บาดมือด้วยนะ มันแข็งไงเนี่ยเคยโดนบาดมืออยู่ นะครับหลายๆคนแต่ว่าตอนช่วงทำไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแข็งเสร็จแล้วก็ค่อยว่ากันอันนี้เป็นน้ำยาใช้แล้วนะครับลองดูขวดอื่นด้วยก็ได้นะสีขาวๆก็เป็นหมดนะพวกนี้เห็นไหม เมื่อกี้มันจะไม่เห็นเนี่ยแข็งแล้วมันจะเป็นผลึกอยู่นะครับเห็นไหมเห็นชัดเจนมากๆนะครับสำหรับน้ำยา ตัวนี้เป็นค่อนข้างเป็นพระเอกเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าจะมีความแข็งอย่างนี้ได้ชัดสำหรับ โปรแกรมวันนี้ทั้งหมดสามคันจะทำจะต้องมีตัวนี้อยู่ที่ตัวรถทุกคันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคันนี้นะฮะ ใกล้แล้วใกล้ไปได้อบได้อบได้ไปอบข้างนอกแล้วนี่พามาดูชิ้นส่วนต่างๆนะครับสวยงามนี่พากลับไปดูชิ้นเดิมนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ได้เคลือบไปแล้วนะครับ สังเกตนะ รู้สึกจะมีความฉ่ำวาวมากขึ้นนะครับก็สวยใสเลยทีเดียวไม่ธรรมดาโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวมีงานต่ออีก โอเคสวัสดีครับวันนี้มิกกี้ขอไปทำงานต่อก่อนสวัสดีครับ